อ้าวมาแล้ว อ้าวใครเต้นได้เร็วๆเข้า อ้าววิ่งวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนอินเตอร์ลุกขึ้นวิ่งเลยอินเตอร์ อ้าวเร็วๆอ้าวโยกโยกโยก อ้าวย่ำเท้าโจ้เร็วๆอ้าวเร็วๆอ้าวศิลาเก่งมากอ้าวนิวตันลุกขึ้นมาเร็ว อ้าวย่ำเท้าลูกย่ำเท้าเออย่ำเท้า อ้าวอินเตอร์ย่ำเท้า
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาพลันให้มัน
โยกย้ายไปสักวัน ให้มันทิ้งไปอ้าวอ้าว
ออกกำลังกายให้
สุขภาพ
ดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆ
เลือกกินแต่ของ เยอะๆวันละแปดแก้วสี่จ้อ
มาแข็งแรงด้วยกัน
จ้อ ทุกวันเอ้า ออกมาเต้นสิออกมา fit and firm up and down up and down ให้ firm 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 เต้นอะไร
ออกกำลัง
เพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีเอามาเก็บก่อนนะเก็บให้ เอาเร็วๆเก็บให้ up and down firm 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 เต้นอะไรโอ้โหเต้นเต้นสวยเต้นสวย
เรามาฟิต
and firm ให้สุขภาพดี ดี
ดื่มน้ำสิ
นิวตันเร็วๆอินเตอร์เร็วๆแม่อิ๋วจะดูแล้วเร็ว
เต้นสิ
เร็วๆให้แม่อิ๋วดูหน่อย เต้นให้แม่อิ๋วดูหน่อย สุขภาพดี
มาเรามาดื่ม
เอาวิ่งวิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่ง
ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าว
เอาวิ่ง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 
มาลองกินผัก
เอาอินเตอร์ลองวิ่งให้กูสาวดูหน่อยวิ่ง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 
และยังต้องมีไข
มัน
และผลไม้กำลัง
กายให้สุขภาพดี
กิน
เรามากินเลือกกินแต่ของ
ดีดื่มน้ำ
เยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิ fit and firm up and down มา up and down ให้ firm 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 น้อยจ้อ จ้อ
เรามา fit and firm ให้สุขภาพดี
ออกมาเต้นสิออกมา fit and firm เอานิวตันแล้วเร็ว up and down ให้ firm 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 เดินอะไรอ่ะปาน เติมเร็วจะได้หายเป็นหวัดลุกขึ้นวิ่งวิ่งวิ่ง ดี เออจะได้หายเป็นหวัดลูก เออ
มาเต้นสิ
นี่นี่นะ พวกเราสุขภาพดี อ้าววิ่ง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 ปานวิ่งเราวิ่งสิ อ้าวอินเตอร์วิ่งให้ดูหน่อย อินเตอร์วิ่งให้ดูหน่อย โจ ศิลาวิ่งเร็ว เร็วศิลาวิ่งวิ่งวิ่ง เย้ อ้าวไม่ได้ชนะแต่เราจะแข็งแรงเราก็จะไม่เป็นหวัด อ่าเราจะไม่เป็นหวัดเลยเราจะเป็นคนแข็งแรงแล้วต่อไปนี้ แข็งแรงไหมคะ
ฮัลโหล
อ่าอินเตอร์ชอบมาก อินเตอร์ไม่อยากกลับบ้านเมื่อคืนบอกว่าให้ให้แม่พามาโรงเรียน
สามคนนี่นี่อินเตอร์มาแลนส่วนส่วนที่มาในการ
ปันไม่ตามน้อง
เออ
เนี่ย
อินเตอร์
เพราะขา
ไม่ตบมือลูกไม่ตบมือไม่ตบมือไม่ตบมือ เห็นไหมไม่มีใครตบมือเลย
มันขึ้นอะไรของหนูด้วย ยังไงของหนูไปขึ้นเล่น
แตกตึงตะละแลกแตกตึง
เขาบอกว่าส่งแบบประเมินต้นเดือนกัน
พระมหากษัตริย์
เขามีสัญลักษณ์เลยนะเวลาพี่
อะไรล่ะ
ตนก็ต้องทำแบบนี้เห็นไหม
ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยเร็วยิ้มหวานหน่อย สองช้ำแชะมันเป็นยังไงสองช้ำแชะ ปานสีดาว นั่งลงไม่ต้องมาทำเป็นชูนิ้วเลย คนอะไรบ้ากล้อง นู่นนู่นดูพี่เขาแตกตะละแลกแตกตึงมาแล้ว อ่ะดูดูพี่เขา ปานอย่าเสียงดังปาน เอาเข้าห้องกันแล้วปะ ไปอินเตอร์ไป ไปเรียนเร็วๆไปปานไปเข้าห้องไปเรียนหนังสือ ไปอินเตอร์ไปลูกไปเก็บแมสด้วย มันเปิดไม่ได้แล้วทำไงอ่ะจะทำไงดี เอาอะไรออกอ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะอะไรอ่ะมันล็อกตรงไหนอ่ะ
ลงตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ เดาไม่ได้ทำไงเข้าไม่ได้ทำไงดีอินเตอร์ โอ้ยอินเตอร์ทำไงดี โอ้ทำไงอินเตอร์จะเข้าห้องได้เนี่ยเอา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  อ้าวเข้ามาได้แล้วครับท่านรีบไปเลยค่ะไปหาเพื่อนเลยค่ะ ลูบหัว เอาเอาเฟสก็ทำได้ เอา มือหนึ่งลูบท้อง มือหนึ่งลูบหัว เออ อ่าทีนี้เปลี่ยนเป็นตบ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 อ่า มือหนึ่งลูบท้อง มือหนึ่งตบหัว <laughs> ทำได้ไหม อ้าวเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนทำได้ด้วยอุ้ยจะแจกของแก้มหอมละแก้มหอมเก่งเฟสก็เก่ง อุ้ยรจนาก็ทำได้ อุ้ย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 ให้ใครดีนะ ให้ใครดีนะ